มาดูชีวิตครูป.1 ในช่วงเช้าบ้าง เริ่มตั้งแต่กี่โมงโอ้ ยังไม่ทันได้7 โมงเลยจ้าลูกลูกๆมาแล้วจ้า น่ารักมากมาแต่เช้า <laughs> เช้าขนาดนี้กาแฟก็ต้องเข้า เด็กก็ต้องมาอ่านหนังสือเลยค่ะ เป็นธรรมเนียมตอนเช้าของเรา เด็กๆน่ารักมากต่อแถวกันเลยจ้า สุดยอด ทักทายกันตอนเช้าสักนิดนึง เด็กๆน่ารักมาก สวัสดีคุณครูตอนเช้า วันนี้ตอนเช้าเด็กๆมีกิจกรรมนิดหน่อย เข้าค่ายธรรมะนะคะ น่ารักมาก เด็กๆจะไปนั่งสมาธิค่ะ ตั้งใจมาก